สวัสดีแฟนบอลทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเมียฟันบอลทีเด็ดบอลจากเมียนำโชคนั่นเองค่ะ ทีเด็ดวันนี้นะคะ เป็นศึกฟุตบอล FA คัพค่ะรอบรองชนะเลิศนั่นเอง เป็นการเจอกันระหว่างทีมเชลซีพบกับคริสตัลพาเลซค่ะ เพื่อไม่เสียเวลากันนะคะ เราไปดูกันที่ 5 นัดล่าสุดทุกรายการของเชลซีกันก่อนเลยนะคะ สถิติ 5 นัดล่าสุดทุกรายการของเชลซีนะคะ เชลซีมีสถิติชนะทั้งหมด 3 นัดแพ้ 2 นัดค่ะ ไปดูกันต่อที่สถิติในบ้าน 5 นัดล่าสุดของเชลซีกันเลยนะคะ เชลซีนะคะมีสถิติชนะทั้งหมด 2 นัดเสมอ 1 นัด และแพ้ 2 นัดค่ะ ส่วนทางฝั่งของคริสตัลพาเลซนะคะ สถิติ 5 นัดล่าสุดทุกรายการนะคะคริสตัลพาเลซมีสถิติชนะทั้งหมด 3 นัดเสมอ 1 นัด และแพ้ 1 นัดค่ะ และสถิติ 5 นัดล่าสุดของการไปเยือนนะคะคริสตัลพาเลซนะคะ เก็บชัยชนะมาได้ทั้งหมด 2 นัดเสมอ 2 นัด และแพ้ 1 นัดนั่นเอง ส่วนราคาบอลคู่นี้นะคะ เปิดมาที่ทางฝั่งทีมเจ้าถิ่นอย่างคริสตัลพาเลซค่ะ เปิดราคาต่อครึ่งลูกและปอปอนั่นเองค่ะ จากการวิเคราะห์ฟอร์มการเล่นและปัจจัยสำคัญของ 2 ทีมนี้แล้วนะคะ พอเมียลองดูการเล่นและขอจะช่วยทีมเชลซีละกันค่ะสำหรับนัดนี้ เลยขอมั่นใจไปที่รองเชลซีนะคะ สิงโตไม่เคยกลัวใครแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นคู่นี้นะคะเลือกต่อเชลซีไปที่ครึ่งลูกค่ะ มีให้เห็นแน่นอนอย่างน้อย 1 ประตู ส่วนสกอร์ที่คาดไว้นะคะ น่าจะจบกันที่ 1 ประตูต่อ 0นั่นเอง ส่วนใครนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดการวิเคราะห์ทีเด็ดบอลจากช่องฟันบอลนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดทีเด็ดดีๆประจำวันนั่นเองค่ะ และมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ก่อน 5 โมงเย็นนะคะ ส่วนวันนี้เมย์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย